สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนน้องใส่น้องๆประสุขสุขคนนะครับเพื่อนๆน้องสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงย่ามมื้อเช้านะครับผมเฮาสีมาพอกับเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับเลขของเฮานะครับผมในคลิปนี้เนาะเฮาสีมาสรุปเลขล่างให้เพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับเลขล่างของเฮานะครับเนาะเฮาจับชุดเต็มไปก็เป็น25คู่นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆก็คือชุดนี้เนาะนะครับผมเป็นเลข2สูตรในหลัก10 2สูตรชนได้ตัวนี้นะครับหลักหน่วยก็ได้2สูตรชนแล้วก็ได้มาตัวนี้นะครับจับคู่แล้วก็สิได้25คู่นะครับได้25คู่ตัวนี้เนาะนะครับเราก็จับโดยแต้มร่วมนะครับแต้มร่วมใส่สูตรหลักสูตรเดียวนะครับเนาะในชุดนี้ก็คือนะครับผมใส่สูตรหลักสูตรเดียวคือสูตรนี้นะครับจับออกมาแล้วมันสิได้อยู่15คู่นะครับเนาะจะได้15คู่แล้ววันที่นี่ได้15คู่นี่เฮาก็เลยเอาสูตรที่2มาเทียบนะครับในแต้มรวม2ตัวล่างเนาะเอามาเทียบแล้วมันได้2แต้มนะครับได้แต้ม4กับแต้ม7นะครับแต้ม4กับแต้ม7ตัวที่เขาแต้ม4กับแต้ม7ก็สิมีเฮา mark สีเหลืองๆไว้นี่นะครับเนาะ mark สีเหลืองๆไว้นี่ก็คือตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับเนาะนะครับผม7 7 8 6 9 5 0 4 3 1 3 4 0 7นะครับมีเลขอยู่ทั้งหมดนี่นะครับเนาะ7คู่นะครับมีเลขอยู่ทั้งหมดนี้7คู่ที่เป็นตัวเด่นนะครับเนาะที่เป็นตัวเด่นที่สุดนะครับในเลขในชุดนี้นะครับก็คือเข่าแต้มเด่นตัวนี้นะครับเนาะเข่าแต้มเด่นแต่ว่านะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรนี้เดี๋ยวเฮาสิยก15คู่นี่ไปจับตัวเด่นนะครับเนาะจับตัวเด่นฟันธงนะครับ15คู่ที่เข่าแต้มนะครับที่เฮาวงสีแดงๆนี่ก็คือ15คู่นะครับเนาะนะครับผมตัวนี้นะครับนี่นะครับเนาะนะครับ15คู่นะครับเดี๋ยวเฮาสิไปจับแล้วก็เอาจับเป็นตัวเด่นนะครับเนาะฟันธงเลยว่าตัวใดสิเด่นในที่สุดในเลขชุดนี้นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือ15คู่นี่นะครับเนาะ15คู่นี้ตัวที่เขาแต้มเด่นนะครับเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15คู่นะครับสำหรับตัวที่เขาแต้มสูตรหลักของเฮาเนาะนะครับแต้มสูตรหลักของเฮาก็คือ7 9 0 1 2 4เนาะแต้มสูตรหลักนะครับ7นะครับ9 0 1 2 4นี่คือสูตรแต้มหลักนะครับเนาะที่เฮาใส่ทุกงวดก็คือตัวนี้นะครับเนาะเป็นเลข6ตัวนี้นะครับเดินดีไม่มีสะดุดนะครับเนาะมีสะดุดกันน้อยมากนะครับน้อยมากนะครับจับออกมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้ครับเลข20นี่จับคู่กันได้25คู่ได้15คู่เข้าแต้มตัวนี้เนาะนะครับเลี้ยวบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรนี้เดี๋ยวเฮาสีมาเบิ่งเลขตัวนี้นะครับเนาะก็คือเลขดับของเฮานี่นะครับเนาะในสูตรดับนะครับในสูตรดับนี่นะครับตัวที่เชื่อถือได้นะครับเฮาเสียวตัวที่เชื่อถือได้ก็คือนะครับเนาะเราจะไปดูดับทุกหลักนะครับเนาะนะครับดับทุกหลักในเลขล่างนะครับเนาะดับทุกหลักในสูตรที่1นี่นะครับสูตรที่1นี้เป็นยังไงครับมีแผลหรือไม่นะครับเนาะสูตรที่1นี่นะครับเนาะในสูตรที่1นี่นะครับในดับทุกหลักนี่นะครับเนาะนี่นะครับดับทุกหลักก็คือเลข9นี่ครับเนาะในงวดนี้เลข9ไม่มีสะดุดเลยนะครับเนาะไม่มีสะดุดเลยนี่นะครับก็คือเลข9นะครับเนาะดับทุกหลักเลข9นะครับ มันก็จะนะครับเนาะเลข9นี้ก็จะเริ่มมีปัญหานะครับเพราะว่ามันติดดับทุกหลักนั่นเองนะครับเนาะนะครับผมดับทุกหลักก็สิไปที่เลข9นะครับเนาะไปที่เลข9ในดับทุกหลัก นะครับดับทุกหลักไปที่เลข9นะครับ ในสูตรที่มันบ่หลุดเลยก็ว่าได้นะครับเนาะแล้วว่าในสูตรที่2นะครับดับทุกหลัก ดับทุกหลักในสูตรที่2นี่นะครับนี่นะครับสูตรที่2นี่นะครับ บานที่นี่นะครับเนาะ กับบดับไอ้กับบหลุดนะครับในสูตรนี้บ่หลุดนะครับงวดนี้ดับ2นะครับไม่หลุดเลยนะครับดับ8นี่กับบ่มานะครับดับทุกหลักนะครับเนาะ ออก91งวดนี้ดับ2นะครับดับ2นะครับเนาะเอาที่ตัวที่มันบ่หลุดเลยนะครับเนาะ ตัวที่ไม่หลุดเดินดีนะครับสูตรที่3นะครับสูตรที่3นี่นะครับเนาะ นะครับก็ดับไปที่เลข3ในงวดนี้นะครับไม่หลุดเลยนะครับเนาะในสูตรที่3นี่ก็บ่หลุดนะครับ ดับ3 9 1งวดนี้ดับ5นะครับดับทุกหลักนะครับดับทุกหลัก นะครับผมเอาดับทุกหลักก่อนนะครับเนาะดับทุกหลักดับไปที่เลข5นะครับแล้วบานที่ในสูตรที่4นะครับ สูตรที่4นี้ก็ไม่สะดุดเลยนะครับบ่หลุดเลยเด้นะครับมันไม่หลุดเลยดับทุกหลักนะครับเนาะดับ6ออก9 1งวดนี้ดับ2นะครับสูตรที่4ดับ2นะครับ ดับ2สูตรที่5นะครับ สูตรที่5นี้นะครับเนาะ ไม่สะดุดเหมือนกันนะครับมันบ่สะดุดเลยนะครับเนาะไม่หลุดเลยดับ3 9 1นะครับงวดนี้ดับ6สูตรที่5ดับ6นะครับ มันก็สิมีอยู่ทั้งหมด5สูตรในดับทุกหลักนี่นะครับตัวที่เชื่อถือได้นี่คือดับทุกหลักนะครับเนาะแล้ววันที่ดับหลัก10นะครับดับหลัก10นี่นะครับ ในดับหลัก10นะครับเพื่อนๆในสูตรที่1นะครับในสูตรที่1นี้นะครับไม่สะดุดเลยนะครับ ไม่สะดุดเนี่ยเฮาสิจับเอาเลยนะครับเนาะดับ7ออก9 1ออก9นะครับมา9เนาะวันนี้ดับ4ในหลัก10นะครับดับ4นะครับไม่สะดุดนะครับเนาะดับ4นะครับ เดี๋ยวบานสูตรที่2นะครับนี่ครับสูตรที่2สูตรที่2นี้นะครับเนาะ นะครับสูตรที่2มีสะดุด1งวดนะครับมีสะดุด1งวดงวดนี้ดับ2บ่เอานะครับเพราะว่ามีแผลนะครับบ่เอานะครับไม่ผ่านนะครับเพราะว่ามีสะดุดนะครับต่อไปสูตรที่3นะครับสูตรที่3นี้นะครับเดินยาวนะครับเดินยาวไม่มีสะดุดเหมือนกันนะครับเนาะนี่ครับดับ7ออก9นะครับเนาะงวดนี้ดับ4นะครับดับ4นะครับแล้วบานที่นี่นะครับเนาะสูตรที่4สูตรที่4ในหลัก10นี่นะครับเนาะนี่ในหลัก10นะครับ ในหลัก10นี่นะครับ ไม่สะดุดเหมือนกันนะครับเนาะไม่สะดุดเลยนะครับเนาะบ่มีสะดุดเป็นตั้งงวดเดียวดับ3เก่ามากนะครับงวดนี้ดับ0นี่คือหลัก10นะครับหลัก10นะครับดับ0นะครับเอาตัวที่มันบ่สะดุดเลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับสูตรที่5นี่นะครับสูตรที่5นี่นะครับบ่สะดุดคือกันนะครับดับ0เก่ามานะครับงวดนี้ดับ3ดับ3นะครับ เอาตัวที่มันแฝงที่สุดนะครับเนาะแล้วก็มีสูตรที่6สูตรที่6ก็เป็นดับ4นะครับมี6สูตรนะครับเนาะมันซ้ำกันนะครับเนาะ สูตรที่6นี้ก็ดับ4นะครับดับ4สูตรที่6 สูตรที่1นี่นะครับเนาะ นะครับ นี่สูตรที่1นะครับเนาะมันมีแผลนะครับเบานะครับเนาะนะครับมันก็จะดับไป430 034นะครับ034เนาะนะครับ034นะครับเพื่อนๆ034บานที่ตัวที่บ่ดับในงวดในเลขอันดับ หลักหน่วยนะครับดับหลักหน่วย นะครับดับหลักหน่วยนะครับ ในดับหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรที่1เนี่ยนะครับเดินนะครับเนาะเดินมามีแผลนะครับ มันมีหลุดนะครับมีหลุดเพราะฉะนั้นเขาบ่เอานะครับไม่เอานะครับเนาะ สูตรที่1ก็ไม่เอานะครับเนาะสูตรที่1นะครับเฮากสิกากบาทไว้เพราะว่าเฮาบ่เอาสูตรที่1เพราะว่ามันหลุดมีแผลนะครับแล้วก็ในสูตรที่2นะครับสูตรที่2นี่เดินนะครับเดินไม่มีสะดุดเลยนะครับเนาะ นะครับในหลักหน่วยนี่ดับ0 1มางวดนี้ดับ2นะครับงวดนี้ดับ2นะครับแล้วบานที่นี่ต่อไปสูตรที่3นะครับ สูตรที่3นี่นะครับนี่นะครับสูตรที่3นะครับมีแผลนะครับเนาะก็คือมันเคยหลุดนะครับหลุดหนึ่งกันนะครับเนาะนี่ครับก็ไม่เอานะครับเนาะสูตรที่3นี่บ่เอานะครับ บ่เอาเฮาสิกากบาทนะครับ สูตรที่3ไม่เอานะครับสูตรที่4นะครับเนาะ สูตรที่4นี่เดินนะครับเนาะเดิน นะครับเดิน แล้วก็ดับ0 1มานะครับเนาะ ดับอยู่นะครับบ่มีสะดุดนะครับนวดนี้ดับเก้านะครับดับ9จะบ่เลยนะครับเนาะ ดับ9แล้วบานที่นี่นะครับเนาะในสูตรที่5สูตรที่5นี้ก็บ่สะดุดนะครับไม่สะดุดเลยนะครับ งวดนี้ดับ1นะครับเนาะดับ4 1มาดับงวดนี้ดับ1นะครับงวดนี้ดับไปที่เลข1นะครับ ต่อไปสูตรที่6นะครับมันมี6สูตรนะครับสูตรที่6นี่นะครับเนาะ นะครับ สูตรที่6นี่ก็นะครับเฮาบ่เคยใส่นะครับเฮาบ่เคยใส่เฮาเบานะครับเนาะ ไม่เคยใช้นะครับไม่เคยใช้เฮาใส่เพียงหาสูตรเท่านั้นนะครับเนาะนะครับแล้วบานที่นี่นะครับเนาะในเลขชุดนี้นะครับ มันก็4นะครับเนาะเพื่อนๆมันสิไปที่แบบนี้นะครับแล้วบานที่นี่เลขตัวนี้นะครับเนาะถ้ามันติดดับนะครับเนาะถ้าในหลัก10นี้จะติดดับ4 4 4 0 3 4มันก็จะดับ403นะครับ403ก็สิไปที่4 0กับ3ไปที่0กับ3สำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยนี้ก็จะเป็น291 291ก็มี9กับ1นะครับเนาะก็จะเหลือ4 5 6 7นะครับ4 5 6 7เนาะนะครับถ้าเป็นนะครับ7 4 1แต้มก็มีนะครับ7 4 1แต้มคือตัวนี้เนาะ7 4 1แต้มนะครับ7 4นะครับ1แต้ม นะครับแล้วก็ ถ้าเป็น นะครับ ถ้าเป็น7มันก็เข้าแต้มทุกอันนะครับเข้าแต้มทุกตัวเนาะ7 5 2แต้มนะครับ7 6นะครับ7 7นะครับเข้าแต้มทุกตัวเนาะนะครับบานที่นี่นะครับเนาะเฮาสีมาจับโดยแต้มโดยเลขเด่นนะครับในเลขเด่นนั้นนะครับเนาะเลขเด่นเฮาสิไปเบิ่งเลขเด่นในสูตรที่นะครับเพื่อนๆเนาะในเลข ตัวที่เดินดีก็คือเป็นสูตรใหม่นั่นเองนะครับเป็นสูตรใหม่ นะครับเป็นสูตรใหม่นี่นะครับมันก็สิเป็นเลขมาครบ2ตัวล่างเนาะนะครับเลขมาครบ2ตัวล่างเป็นสูตรใหม่ที่เฮานะครับผมได้ประมวลผลขึ้นมาใหม่นะครับเนาะ ก็คือตัวนี้นะครับเป็นสูตรที่เดินดีนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเป็นสูตรที่เดินดีนี่นะครับ นี่นะครับสูตรที่เดินดี มันกะสีบหลุดเลยนะครับเนาะมันเป็นเลขเพียง5ตัวเท่านั้นนะครับเนาะ นะครับเดินมาหลายงวดแล้วนะครับเนาะแล้วก็นี่นะครับ91มาตัวนี้นะครับงวดนี้ได้70345ถ้า70345นะครับ70345มันสิทธิ์ชนเลขนะครับมันจะชนเลข7เพียงตัวเดียวเท่านั้นในหลัก10นะครับ นี่นะครับเนาะ ในตัวนี้นะครับมันจะชนเลข7เพียงตัวเดียวนี่นะครับมันจะชนเลข7คือตัวนี้นะครับเนาะ มันจะชนเลข7เพียงตัวเดียวในตัวนี้ นะครับเพราะว่าอยู่ในตัวนี้นะครับ มันเป็น7034มันบ่มี8บ่มี9นะครับมันไม่มี8ไม่มี9นะครับ8ก็ไม่มีนะครับ มันก็ชน7ตัวเดียวเลยนะครับ7ตัวเดียวนะครับมันชน7ตัวเดียวนะครับเนาะนะครับในตัวนี้แล้วพอมันชน7นะครับเนาะ7นะครับถ้า7นะครับเพื่อนๆเนาะ74 75 76 77นะครับ74 75 76 77นะครับเพราะว่าอยู่ในหลักหน่วยนี่มันไม่มีศูนย์นั่นเองนะครับเนาะมันไม่มีศูนย์นะครับเพื่อนๆเร็วบานที่นี่นะครับเนาะสำหรับเลขนะครับเนาะสำหรับเลขตัวที่นะครับตัววิ่งนี่ครับเนาะถ้าเป็นตัววิ่งนะครับวิ่งตัวเดียวเนี่ย วิ่งตัวเดียวนี่นะครับมันเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์ก็ติดดับนะครับติดดับเพราะฉะนั้นศูนย์นี้ก็ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านตัวนี้ก็ไม่ผ่านนะครับติดดับนะครับเนาะนะครับเพราะว่าตัวเดียวก็เสียวหลุดนะครับ แล้ววันที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับมันมีอีกสูตรหนึ่งนะครับมันมีเลขอีกสูตรหนึ่งนะครับที่สูตรนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรที่เดินดีนะครับสูตรที่เดินดีมีสะดุดก็น้อยมากนะครับเนาะอันนี้คือมันสิเป็นเลขบนล่างนะครับมันสิเป็นเลขบนล่างแต่ส่วนมากมันก็มักมาบนนะครับมักมาบนแต่ว่ามันมาบนหลายแล้วนะครับมันมาบนเยอะแล้วเนี่ยมันเป็นเลขเพียง2ตัวเท่านี้นะครับเนาะเป็นเลขเพียง2ตัวเท่านี้นี่นะครับมันจะมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับเนาะเดินแบบนี้เลยเลข2ตัวนี่ครับ นี่ครับ2ตัวนี้มันจะเดินแบบนี้แล้วมันก็มีหลุดก็คืองวด67เนี่ย67มันก็หลุดไปนะครับเนาะ67ก็หลุดไปแล้ววันที่นี่นะครับผมในงวดล่าสุดนี่มันก็4กับ5นะครับได้4กับ5 4มาหลักร้อยก็ยังติดอยู่เลขบนนะครับเนาะงวดนี้ได้9กับ0ได้9กับ0นะครับได้9กับ0นะครับเพื่อนๆแล้ววันที่นี่อันนี้เป็นสูตรที่1ต้องไปสูตรที่2นะครับสูตรที่2นี่นะครับสูตรที่2นี่ไม่หลุดนะครับเนาะสูตรที่2นี่นะครับมันจะเข้าบนล่างสลับกันนะเลข2ตัวนะครับมันจะได้เลข2ตัวนี่นะครับ มันสิบ่หลุดเลยนะครับเนาะมันจะเป็นบนล่างนะครับไม่หลุดเลยงวดล่าสุดนี่ก็ได้ตัวเดียวกันก็คือได้3 4ตัวนั้น4 5มันก็ได้ชน4นะครับชน4นะครับถ้าชน4แล้ว4มาเลยนะครับเนาะแล้วงวดนี้นะครับได้8กับ9ถ้า8กับ9นะครับมันไปชน9กับ0นะครับตามสถิติเฮาที่เทียบนะครับเนาะเราจะเทียบมาแบบนี้นะครับตัวที่ชนนี่มานะครับชนนี่มาเลยนะครับเนาะนี่นะครับมันจะมาแบบนี้ นะครับเลข2สูตรนี่นะครับเนาะมันจะมาทุกงวดนะครับมันจะมาทุกงวดแต่ว่าเลขตัวนี้นะครับมันจะส่วนมากมันจะไปบนนะครับแต่ว่างวดนี้นะครับงวดนี้มันส้นล่าสุดนี่ชน4 5 3 4ชน4 4มาเลยนะครับเนาะชนแล้วมานะครับชนแล้วมา2สูตรนี่ชนแล้วมาบานที่1งวดนี้ได้9กับ0ในสูตรที่1สูตรที่2ได้8กับ9มันชน9นะครับมันชน9แต่อย่างไรก็ดีนะครับเข้าคาดการณ์ว่าเลข9นี่น่าจะไปบนนะครับน่าจะไปบนเพราะว่าเลขมันมักสิเข้าหลักร้อยนะครับแต่อย่างไรก็ดีเขาเสียวเป็นตัวกันนะครับเนาะเลขตัวนี้นะครับเนาะถ้าเขามาเบิ่งแล้วนะครับถ้าเรามาดูในสูตรของเรานะครับ9ตัวนี้นะครับ9ตัวนี้ นะครับถ้า9ตัวนี้มันมีอยู่2หลักนะครับมันมีอยู่2หลัก9นะครับเนาะแต่ว่าตัวที่ติดดับก็คือ9ในหลักหน่วยมันจะเหลือ9อยู่นี่นะครับมันจะเหลือ9ในหลัก10นะครับมันจะเหลือ9ในหลัก10ตัวนี้มาในชนแล้วมานะครับเนาะนะครับชนแล้วมานี่คือหลัก10ที่มี2ตัวก็คือ7กับ9นะครับเพื่อนๆ7กับ9นะครับเนาะเลี้ยวบานที่นี่เลขนะครับเนาะเลขตัวนี้นะครับเนาะ เฮาสิไปเบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรที่มันเป็นหลัก10หลักหน่วยที่เฮาได้นำเสนอให้เพื่อนๆในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาว่านะครับในหลัก10กับหลักหน่วยมันเป็นเลขตัวเดียวนะครับ อันนี้คือหลัก10นะครับ เดี๋ยวสิเบิ่งหลัก10อันนี้หลัก10นะครับเนาะนี่คือหลัก10นะครับชนแล้วมานะครับเลขตัวเดียวนะครับได้เลขตัวเดียวได้0 0มาได้3 3มาได้1 1มานะครับเนาะนะครับได้6 6มานะครับอันนี้เป็นหลัก10นะครับตัวเดียวนะครับเนาะนี่ครับได้1 1มาเลยนะครับเนาะอันนี้ก็ได้6 6มาเลยนะครับอันนี้ก็ได้1นะครับ1กับ5 1ไปหลักหน่วยนี่นะครับมันไปหลักหน่วยงวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนี่งวดนี้นี่นะครับเนาะมันได้เลข7นะครับ มันได้เลข7นะครับเพื่อนๆมันได้เลข7นะครับ นี่นะครับเนาะมันได้เลข7ตัวนี้เลยนะครับเนาะเลข7ตัวนี้สำคัญมากนะครับเนาะ เลข7ตัวนี้สำคัญมากได้เลข7แล้ววันนี้สำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะสำหรับหลักหน่วยนั้นนะครับ หลักหน่วยในสูตรตัวเดียวนะครับในสูตรตัวเดียวในหลักหน่วย นะครับในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับ อันนี้คือหลักหน่วยนะครับเนาะนี่หลักหน่วยนะครับได้9 9มาหลักหน่วยได้9 9มาหลักหน่วยได้0 0มาหลักหน่วยได้6 6มาหลักหน่วยนี่ครับเนาะนะครับมันจะมีเลขเพียง2ตัวเท่านี้นะครับเอามาเสียบส้นสูตรนี้เนาะนะครับแล้วก็ได้2นะครับได้2 2มาหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับ ได้1 1ก็มานะครับเนาะได้7 7ก็มานะครับเนาะนะครับงวดต่อมาเนี่ยได้9กับ4นะครับ ได้9กับ4 9มาหลัก10นะครับนี่แหละงวดล่าสุดนี่นะครับหลักหน่วยไปหลัก10หลัก10ไปหลักหน่วยนะครับมันสลับกันนะครับตัวมันจะเป็น19แต่ว่าตัวนี้มันออก91นะครับเนาะสำหรับงวดนี้มันได้9นะครับได้9เนี่ยครับ มันได้9นะครับเพราะฉะนั้นได้9ตัวนี้นะครับเนาะมันก็จะมาชนนะครับเนาะในหลักหน่วยตัวนี้นะครับในหลักหน่วยตัวนี้เลข9ตัวนี้นะครับมันก็จะนะครับมาติดตัวนี้นะครับติดดับตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเลข9ตัวนี้มันเคยไปหลักหน่วยนะงวดที่ผ่านมานี่นะครับงวดที่ผ่านมานี้เลข9ไปหลัก10นะครับ เลข9ไปหลัก10งวดนี้ได้9นะครับ9ก็ต้องมาหลัก10มีโอกาสมาหลัก10เพราะว่าหลักหน่วยติดดับนะครับเนาะนะครับผมเพราะฉะนั้นเลขก็จะเด่นไปที่เลข7กับเลข9ในเลขหลัก10นะครับเนาะเลข7กับเลข9นะครับเพื่อนๆเลี้ยวบานที่นี่นะครับผมสำหรับในหลักหน่วยตัวนี้มันก็ได้นะครับเนาะ สำหรับในหลักหน่วยแต่ว่าหลัก10นี่นะครับมันได้7เนาะหลัก10มันได้7มันก็ไปชน หลัก10นะครับเนาะหลัก10กับหลักหน่วยล่างตัวเดียวนี่ชนหลัก10ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะย้ายมาอยู่ที่หลัก10นี่นะครับในเลขตัวนี้นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆสำหรับเลขมาครบล่างนะครับเนาะสำหรับเลขมาครบล่างนะครับเลขมาครบล่างเนี่ยมันกับบ่สะดุดเลยนะครับได้70345 70345เนาะนะครับในครบล่างนะครับมันจะได้70345นะครับ70 7 0 3 4 5 7 0 3 4 5ถ้าเด่น7นะครับเนาะมันก็จะชน7นะครับถ้ามันชน7นะครับ7นะครับเนาะ7 7ตัวนี้นะครับ ถ้าเอามาจับใน70นะครับ70เนี่ยนะครับในศูนย์มันหลักหน่วยว่ามีศูนย์นะครับ หลักหน่วยไม่มีศูนย์70นะครับเนาะ70เข้า7แต้มนะครับเนาะเข้า7แต้มแต่เก้าอยู่หลักหน่วยไม่มีศูนย์นะครับถ้าเป็น73นะครับ73นี่0แต้มเข้า0แต้มนะครับนี่นะครับมันจะเข้า0แต้มนะครับใน73นะครับเนาะนะครับ73นะครับ73จะเข้า0แต้มนะครับ นี่ครับ73 73เลข3บ่มีหลักเลข3บ่มีในหลักหน่วยเนาะลืมเลข3บ่มีในหลักหน่วยนะครับ73ไม่มีหลักหน่วยไม่มีเลข3นะครับ แล้ววันที่นี่ ก็70กับบ่ได้นะครับเนาะ73กับบ่ได้เพราะว่าบ่มีในหลักหน่วย74นะมี4นะครับ74เข้า1แต้มตัวนี้คือตัวนี้นะครับเนาะ74นะครับแล้วก็75เข้า2แต้ม นี่นะครับเนาะ75เข้า2แต้มนะครับเพื่อนๆในเลขตัวนี้นะครับ แล้ววานที่นี่อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะอีกตัวหนึ่งก็คือมันเด่นเก้านะครับเด่น9นะครับเด่น9เนาะ เฮาสิมาเบิ่งในสูตรนี้นะครับในสูตรนี้มันก็คือเป็นเลขที่ชนแล้วมานะครับเนาะชนแล้วไม่มาแต่ว่าเลขสูตรนี้มันไม่หลุดนะครับเนาะเข้าทุกงวดนะครับถ้ามันบ่ชนนี่จับคู่กันเลยนะครับในเลข2สูตรนี้นะครับ2สูตรนี้ถ้ามันไม่จับถ้ามันบ่ชนจับคู่กันเลยนะครับนะชน6มา6นะครับชน9มา9นะครับอันนี้ก็จับคู่กันมานะครับ09นะครับ09จับคู่กันมา00นะครับ0ชน00มาอันนี้ก็จับคู่กันมาครับ16นี่ครับ16จับคู่กันมาตัวนี้ก็ชน2บ่ชนนะครับก็ออก62เนี่ย62เนี่ยนะครับเนาะแล้ววันที่นี่ชน1ก็1มานะครับบ่หลุดนะเลขสูตรที่บ่หลุดก็ว่าได้นะครับเนาะนะครับมันจะเป็นแนวไหนกับบ่หลุดแต่ว่ามันบ่หลุดนะครับมันไม่หลุดได้7นะครับ7ก็มานะครับได้1ในงวดล่าสุดนี่1ก็มานะครับเนาะออก91ไปหลักหน่วยงวดนี้นะครับไม่ชนนะครับ ไม่ชนนี่นะครับเนาะไม่ชนนะครับเพื่อนๆมันก็เลยเป็นตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับหลัก10มันไปชน9เนี่ยครับ นี่ครับหลัก10ไปชน9แล้ววันที่นี่ตัวนี้นะครับเนาะ98นะครับ9598นะครับ9598ถ้าเป็น95นะครับเนาะถ้าเป็น95 95มีนะครับมี5นะครับ บานนี้8บ่มีนะครับมันมี5เพียงตัวเดียวนะครับแล้ว5ตัวนี้นะครับมันก็มาชนหลักหน่วย ตัวนี้นะครับเนาะ มันมาชนหลักมันมาชนในสูตรมาครบ2ตัวล่างนี้นะครับแล้ววานที่นี่95นะครับใน95ตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นตัวนี้ นะครับเพื่อนๆเป็นตัวนี้นะครับ เลขกสิมีอยู่นี่นะครับเนาะมี3คู่นี้นะครับ อันสูตรที่เฮาเอามาจับนี่คือสูตรที่ไม่หลุดเลยนะครับเนาะเป็นสูตรที่ไม่หลุดเลยนะครับเนาะนี่นะครับสูตรที่ไม่หลุดเลยตัวที่มันหลุดเฮากากบาทไปเฮาเบานะครับเนาะ เนี่ยครับ291ในหลักหน่วยดับไปเลยอ่ะนี่ก็ดับไปแล้ว3ตัวอันนี้ดับ3ตัวอันนี้นะครับดับทุกหลักนะครับก็ติด5นี่นะครับเนาะติด5นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเนาะถ้าชนเด่นนะครับตัวที่มัน ชนเด่นเฮาเอาไว้ก่อนนะครับเนาะเอาไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขนะครับในตัวที่มันเด่นนะครับเนาะตัวที่เด่นนี่นะครับเนาะนะครับทั้งหมด15คู่นี่นะครับ15คู่จับตัวเด่นนะครับเนาะมันก็จะได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะมันจะได้ไปที่ตัวนี้ นะครับ แต่ว่าตัวที่มันบอติดหยังเลยก็คือ7นะครับเนาะ7 7ไม่มีเลยไม่มีอยู่ในนี้เลยคือ7นะครับแล้วก็77นี่ก็เข้า4แต้มด้วยนะครับตัวเบิ้ลให้เข้ากับจังนะครับมันบ่ติดหยังเลยนะครับเนาะ ไม่ติดอะไรเลยนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับ แล้วบานที่นี่เลขนะครับ นี่นะครับเนาะอันนี้ไม่มี4ตัวนี้ไม่ถูกนะครับไม่มี4ตัวนี้ไม่ถูกก็คือ เลขล่างนะครับเนาะ4ตัวนี้นะครับไม่มี4ตัวนี้ไม่ถูกนี่ก็เดินดีนะครับเดินยาวนะครับเนาะจับเทียบชนเลยนะครับเนาะจับเทียบชนเลยนะครับไม่มี4ตัวนี้ไม่ถูก นะครับแล้ววันที่นี่เลขมันก็จะมาชน7นะครับมาชน7กับ5นี่ครับ นะครับมาชน7กับ5แต่ยังไงก็ดีนะครับเลขในสูตรนี้มันไม่เคยมาด้วยกัน ไม่เคยมาด้วยกันมีมาด้วยกันแต่คู่เบิ้ลเท่านั้นนะครับมันไม่เคยมาด้วยกันเลยนะครับ8055นี่นะครับ3773นะครับ99นะครับ17นะครับ65นะครับ99 09นะครับ30เคยมานะครับเคยมาด้วยกันเคยมาด้วยกัน1งวดนะครับนี่เคยมาด้วยกันนะครับ30นี่เนาะเคยมาด้วยกัน1งวดนะครับเนาะงวดนี้ได้ไปที่ตัวนี้นะครับ5782นะครับ5782ก็ชน7อีกแล้วชน7อีกแล้วนะครับเนาะ ชน7อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเลขเด่นนะครับเลขเด่นในชุดนี้เฮาก็สิจับไปนะครับเราก็จะจับไปได้เลยว่านะครับเนาะเฮาสิเทียบชนในสูตรที่2ในแต้มร่วมนะครับแต้มรวมในสูตรที่2นั้นนะครับเพื่อนๆมันก็สิได้ไปที่ตัวนี้ นะครับแต้มร่วมในสูตรที่2นะครับคือตัวนี้นะครับเนาะนะครับมีสะดุด1งวดนะครับมีสะดุด1งวดนี่นะครับสะดุดงวด62แล้วก็เดินต่อมาอีก3งวดนะครับเนาะ3งวด นะครับ91ก็ไปที่0งวดนี้ได้3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8เลี่ยงแต้มไปเลยนะครับ3 4 5 6 7 8เนาะนะครับในตัวนี้3 4 5 6 7 8นะครับ3 4 5 6 7 8นะครับมันก็สิได้ไปที่แต้ม7นะครับ แต้ม7นะครับ แล้วก็แต้ม4เพราะว่าส้มนี่มันบ่มีนะครับ แล้วก็แต้ม4ถ้าตัวที่มันเข้าแต้มนะครับตัวที่มันเข้าแต้ม7กับแต้ม4นี่นะครับแต้ม7กับแต้ม4มันจะมีอยู่ ก็คือ มีอยู่2ตัวที่เข้าแต้ม4นะครับแต้ม7ไม่มีเลยมีแต้ม4แต้มเดียว นะครับก็คือ95กับ77นะครับเนาะ95 นะครับกับ 77นะครับเพื่อนๆนะครับตัวที่เด่นที่สุดก็คือเป็นตัวที่บ่เบิ้ลนั่นแหละนะครับ สองคู่นี้เลยนะครับในเลขชุดนี้นะครับเนาะนะครับไปที่คู่นี้นะครับคู่เด่นนะครับยังเป็นเก้าหายคือเก่านะครับไปไม่รอดนะครับเนาะจักสิไปแนวไหนนะครับเนาะไปแนวใดก็ได้แต่ว่า15คู่นี้ให้ว่างไว้ก่อนนะครับเนาะตัวที่เข้าแต้ม15คู่นะครับจาก25คู่ก็เหลือ15คู่นี่นะครับเนาะนะครับแล้วเขาจับออกมาแล้วนะครับมันจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับมันจะได้เป็นมาเป็นแบบนี้นะครับมี2คู่นี้เท่านั้นเลยนะครับ2คู่นี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเลขนะครับเนาะ ถ้าเป็นเลข7ในหลักหน่วยนี่นะครับเนาะถ้าเป็นเลข7ในหลักหน่วยนี้นะครับแล้วเลขตัวนี้นะครับเนาะเลข7ตัวนี้นะครับมันมาชนในหลัก10นั่นเองนะครับในหลัก10นั่นเองแต่มันก็ดับไปที่ตัวนี้นะครับเนาะยังไงก็ดีนะครับเลขมันก็ยังเด่น7ในทั้ง2หลักนะครับ นี่ครับมันเด่น7ไปทั้ง2หลักนะครับหลักหน่วยมันก็มี7นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับเลขตัวนี้ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับเนาะมีอยู่เท่านี้นะครับตามสูตรของเขาเลยนะครับเนาะ95นะครับกับ77นะครับในเลขชุดนี้นะครับเนาะนะครับแต่นะครับผมเดี๋ยวเลข9ตัวนี้นะครับเนาะเข้าคาดการว่านะครับมันน่าสิไปหลัก นะครับมันน่าสิไปหลักร้อยบนนะครับมันน่าจะไปหลักร้อยบน นะครับถ้ามันมาไปหลักร้อยบนมันก็มาหลัก10ล่างนี้ทันทีเลยเพราะมันเป็นเลขบนล่างเนาะนะครับแต่ในสูตรของเขามันก็มีตัวนี้นํนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดเสี่ยวไปเพียงสำนีล่าเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะสรุปออกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ได้เป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะเป็นตัวนี้เลยเอาตามสูตรเลยนะครับเอาตามสูตรเลยนะครับแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนกสิบ่มักอยู่หลายคนอยู่นะครับเนาะก็บ่เป็นหยังนะครับบ่เป็นหยังนะครับเฮาจับไปตามสูตรเพราะว่าเฮาขึ้นเอาบ่ได้เนาะนะครับจับไปตามสูตรนะครับ จับไปตามสูตรในตัวนี้อาจจะติดดับอยู่นะครับถ้าติดดับก็เป็น77นี่เลยตัวเดียว77ตัวเดียวคือตัวที่ไม่ติดอะไรเลยคือ77นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆนี่นะครับในสูตรนี้นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงสำนีลาเพื่อนๆไปเลยนะครับที่นี่มีแห้งเก็บแหล่งของตองคือเก่าบัสสุขุสุขคนนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ